วันนี้เรามาฝากท้องที่ร้านของพี่แหม่มปานามาอย่างที่บอกว่ายังไม่เปิดเหรอพี่ร้าน
ยังไม่ได้เปิดเลยค่ะ
เออ
อันนี้แค่แบบหม่ำซ้อมเฉยๆ
ซ้อม
ซ้อม
อยู่ตรงไหนนี่พี่ตรงนี้
ที่บ้านเลย
รามคำแหงเอ้ย
ลาดลาดพร้าว
ลาดพร้าว
ให้ชื่อพูดเอง
ซอย
93
อ่า
เพราะเกิดถ้าเกิดอยากจะมาก็คือต้อง walk in เข้ามาก่อน
อ่า
โทรศัพท์มาก่อน 0930642727 แต่ว่า
แล้วพี่แหม่มจ๋าเมื่อไหร่จะเปิดเป็นทางการ
อ่า ก็เดี๋ยวจะดูวันอีกทีนึง เพราะว่าต้องแบบใช้แบบสื่อมวลชนค่อนข้างเยอะพอสมควรแต่ตอนเนี้ยคืออยู่ในช่วงซ้อมมือ
อ่า อืม ซ้อมมือเนาะ
วันที่สองก็อาจอาจมี test
แต่บาบาร่าวาวา confirm ว่าอร่อยทุกเมนูจริง
ค่ะ
ๆ อย่างเนี้ยเมนูเนี้ยไม่เคยกินเลย
นี่ผ่านนี่ผ่าน
อร่อยไหม
อร่อยเมนูนี้ชื่อว่าอะไรนะพี่แหม่มจ๋า
อร่อยมาก
อันนี้เป็นปลาปลาคิกคักคั่วเกลือ
โอ้อร่อยมากอันนี้ผ่าน
คั่วพริกเกลือ
ปลานี้ชื่อปลา
ค่ะ
สิบสิบสิบ
คิคักเลยใช่ไหม
ปลา
ไม่หัก
คะชื่อชื่อของเขา
คิกคักกินแล้วจะคิกคักคิกคักยังไง
กิกคักสิกิกคักสิอืมพี่แหม่มเดี๋ยว
ต้องหัวเราะคักจนหัวแดงนะเนี่ย
จุดเริ่มต้นคือเราฟังเพลงแต่ไม่อยากเป็นแปรงสีฟันดีเจวาชอบมากแต่เออ
เจ๊วาชอบมาก
แต่ขอถามนิดนึงว่าเริ่มต้นเปิดร้านยังไงคิดยังไง คือตอนแรกเลยชอบ
ไม่ไม่
การทำอาหาร
คือไม่ใช่คือปกติแล้วเพื่อนฝูงคือจะมาหาบ่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็แบบว่าต้องเป็นแม่ครัว
ครับ อ่า
ดูแลเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปกติก็คือจะไม่ค่อยได้อยู่เมืองไทย
อ่า อืมครับ
แล้วก็ช่วงเนี้ยมันติดโควิดก็คือบินไม่ได้ค่ะก็คือไปทำงานไม่ได้
อ่า ก็อยู่เมืองไทยเลย
ปีกว่าๆละ
แล้วคิดว่าก็อยากจะเปิดร้าน
อืม ก็เพื่อนก็มาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยมีความคิดว่าเออทำร้านกาแฟดีไหมเพราะว่า
มาเรื่อย
ครับ
เหมือนกับเพื่อนๆมาแล้วก็แบบเหมือนอยากกินกาแฟอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลงไปเรียนบาริสต้ามาก่อนการปรุงแบบน้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กาแฟอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า ก็คืออ่าเป็นร้านอาหารด้วยและคาเฟ่ด้วยอ่า
อ่า ใช่
ๆแป๊บนึง
ก็คือ
แล้วก็
แล้วก็ชื่อร้านนะคะ ตั้งชื่อร้านว่าอะไร
ปานามา
ปานามาให้จบยาวๆ
คาเฟอีน
โอ้
คาเฟอีน
อ่า
คาเฟ่อินปา
อ่า
ค่ะ
นามาคาเฟ่อินคุณจำไว้นะ
อยู่ลาดพร้าวซอยเก้า
เก้าสาม
เก้าสาม
สาม
มาก็ได้ดื่มเครื่องดื่มที่ผสมกัญชาแล้วก็อาหารที่ผสม
ใช่ แต่แต่ต้อง
เธอ
กัญชา
บอกก่อนนะ
อย่าเธอ
สมุนไพร
เธออย่าไอ้นั่นนะ เธอเธอไอ้คำว่ากัญชา
ทำไม
ไม่แต่แต่ต้องบอก
เนี่ย
อ๋อเปิดเสรีแล้วค่ะเพราะว่า
ก่อนว่าทุกอย่างเสรีทุกอย่างคือถูกต้องตามกฎหมายจริง
ใช่ ใช่ถูกต้องตามกฎหมายเพราะว่าปานามาใช้ใบทำนะคะไม่ได้ใช้แบบว่าส่วนของ
ๆอ่า อ่านี่บาบาร่าไปทำในเรื่องของอ่าแถลงข่าวกัญชาโลกมา ซึ่งตอนนี้เสรีจริง
อืม
ๆ แต่ว่าเราต้องขอในเรื่องของถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะพี่
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิ เดี๋ยวเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าเอ่อคนที่เปิดร้านอาหารจะต้องรับรับวัตถุดิบมาจากแหล่งที่ถูกต้องตามอย.กำหนดค่ะ
อ่าอ่า อ่า
นะแล้วก็ส่วนหกต้นเนี่ยใครจะปลูกที่บ้านก็ยังปลูกไม่ได้แต่ต้องถ้าอยากจะปลูกจริงๆนะคะแนะนำว่าคนที่อยู่กรุงเทพมหานครต้องไปแจ้งที่สาธารณสุข
ครับ อ่า
อย
ครับ
อาหารและยาฝ่ายควบคุมยาเสพติด
ใช่ต้องแจ้งก่อน
จะได้หกต้นส่วนใครที่มีที่เยอะๆเลยนะคะเขาจะให้หนึ่งไร่สำหรับกัญชง
อ่า
นะคะกัญชงกับกัญชามันก็
เหมือนกัน
ใกล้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 เคียงกันแต่ว่าถ้าจะบอกอธิบายมันก็คงจะยาวไปนะคะสรุปว่ารวมๆแล้วก็คืออย่างร้านอย่างเงี้ยก็ใช้ได้เฉพาะใบและราก
อ่าอ่าอ่า อืม อื ม อื ม
ค่ะ
นี่คือที่มาของการเปิดร้าน
แล้ววันนั้นแล้วการที่เรารับประทานอาหารที่มีกัญชาผสมเนี่ยมันมีผลอะไรกับกับกับเราไหมยังเป็นรู้สึกยังไง
ค่ะ คือมันเป็นเหมือนกับถ้าเกิด
มันออร์แกนิก
เออพี่มีครรภ์หรือเปล่าคะ
ไม่มีค่ะ
ลองหน้าเดียวก็เราเล่นกัน
เหรอคะเป็นโรคหัวใจหรือเปล่า
อ๋อต้องถามก่อน
สบายสบายสั้น
อ่าต้องถามก่อนว่าถ้าเกิดว่าพี่มีครรภ์หรือปานามามีครรภ์อย่างเงี้ยคือไม่ให้ไม่ไม่
อะไรแบบนี้อ่าอ่าอ่า อืม
หนึ่งพัน
ได้
กิโล
ขายไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีอันตรายกับสุขภาพและเด็กใน
จากก ทม
อ
ครรภ์
มี
แล้วก็คนหนึ่งเนี่ย
ืม
ตำนานกล่าวขานเรื่องหนึ่ง
ทาน ใบกัญชาที่เป็นสดๆอะวันหนึ่งได้ไม่เกินสามถึงเจ็ดใบนะคะต่อ
มีหญิงสาว
ครับ
รูปงามนาง
คนค่ะส่วนเครื่องดื่มก็
อ่า
หนึ่ง
ใส่ในปริมาณที่นั่นแหละบดเข้าไป
ที่คอยคิดถึง
พอหมดพอเหมาะ
อาจจะแค่ใบเดียวอะไรเงี้ยแบบเป็นเหมือนกับ
และยังรอรักมันคง
พืชที่ทำให้คนเบิกบานและอารมณ์ดีดีกว่า
อืมอืม
แล้วบางคนแบบเป็นโรคซึมเศร้าเหมือนแหม่มอย่างเงี้ยมันก็ทำให้รู้สึกว่าแหม่มเอ่อนอนหลับได้ง่ายขึ้น
สดชื่นขึ้นสดชื่นชื่น
แล้วก็จุดสดสดชื่นเป็นเชียร์ก็หัวเราะง่าย
ค่ะค่ะ สดชื่นชื่น
อืมนี่แฟนเพลงบอกว่าอยากจะฟังเพลงมีโอกาสได้ฟังอีก
อารมณ์
ดัง
ไหม
อ๋อต้องมาที่ร้านละค่ะ
ทะเล ที่
นานๆ
เราต้องมา
คุณ
ก็เดี๋ยวจะ
ที่ร้าน
อาสา
มีศิลปินดังวนเวียนกันมาร้องค่ะ
โอ้ดีดีดี
ที่มี
ค่ะ
ดี
ความ
เดี๋ยวให้โชว์
คือตอนนี้กำลัง
หมาย
เพลง
วิ่งจดเอกสาร
ที่เราต้อง
อ่
อยู่
อยู่ด้วย
าเดี๋ยวเรา
หลายเรื่องเลย
กัน
แถลงข่าวเปิดตัวเนาะอ่
ใช่ค่ะ
แต่
า
ตอน
ค่ะ
แต่ confirm วันนี้
นี้
แต่
เหลือ
อร่อย
ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะทาน
เพียงแค่ตัวฉัน
ก็ยังทานได้นะ
เป็นเพียงรูปปั้นที่ทน
โทรศัพท์เนี่ย เมื่อกี้นี้พูด foodpanda เข้ามารับ
อ่า
LINE MAN วงใน
ฝนแดดลม
ออนไลน์ด้วยนะครับ
ไลน์แอปพลิเคชันทั้งหมดนะคะ ที่เป็นเกี่ยวกับส่งส่งเสริมเรื่องอาหารคุณเข้าไปในแอป
อืมอืมอืม
นั่งรอเธอที่สมีลา
เลย แล้ว พิมพ์เขียนคำว่าปานามาคาเฟอีนเป็นภาษา
อยู่นานแล้ว
อ่
อังกฤษค่ะ
พระหทัยไม่มา
า ขอบคุณครับวันนี้เจอพี่แหม่มปานามาตัวจริงเสียง
โอเคขอบคุณ
มี
จริงตบมือ
คน นั้นคนนี้มา
นับกาแฟกันค่ะ
เออ
หา
อเมริกาโน่
เย
แต่ไม่มีความรักที่เธอ.
้